Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมชนสเต็ปโยกเหมือนเดิมนะครับผม แล้วเกมนี้เราชนเลนกับมาจ้าด้วยนะ ต้นเกมนี้แม่งโคตรแรงไอตัวเนี้ย ผมว่ามันค่อนข้างจะโกงอยู่นะ เออ rework skill มาใหม่นะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วครับ มานี่ครับ ตามมานี่เฮ้ย แต่ตอนนี้ผมว่าผมหวั่นแล้วอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน flick เลยนะเฮ้ยใจเย็น flicker ปาดอกเข้าหัวเรียบร้อยจังหวะนี้มาดิครับผมเรียบร้อย หัวแตก เฮ้ย แล้วตรง buff แดงเขามีอะไรกันครับเนี่ย ต้องไปช่วยกันนะครับ บางบางอาจบางอาจ บางอาจมาเวท buff เรียบร้อย ถ้าสามหนึ่งแล้วมันยังรอดอยู่ ผมว่าผมออกเกมดีกว่านะครับผม เออ แต่ว่าอารูอีมันค่อนข้างจะถึกนะ ถ้าไม่ลุมนี่ไม่ลงนะครับผม แล้วยิงแบบต้นเกมนี้ของยังไม่มีด้วย แต่มันถึกต้นเกมอยู่แล้วไง คือ skill สองมันมีโล่นะ เกมนี้ผมอาจจะต้องขึ้นกันเวทขึ้นมาก่อนนะ เพราะว่าดูจากทรงแล้วเราชนเลนกับตัวเวทนี่อันตรายนะครับ ช่วงนี้ก็จะเจอบ่อยๆหน่อยนะ มาจ้า มานี่ครับ เปิดไปก่อนนะครับผม ไปไหนครับ มาเจ้าโหชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ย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 เอา เอาเลยเฮ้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 ย มันจะเอาผมคาป้อมเลยวะโอ้โห แม่งได้ด้วย แต่แม่งไม่ตายด้วยไง โอ้โห เสีย เสียเลยช็อตนี้ พลาดคำนวณพลาดไปนิดนึง เออ ผมไม่คิดว่ามันจะเอาผมในป้อมไง ประเด็นแม่ขอคืนได้ไหมหืมขอคืนได้ไหมหืมมาดิ มา มา เฮ้ย อะไรวะ อะไรเนี่ย เฮ้ย มันไม่ตายได้ไงอ่ะโอ้ดูดเลือดแรงจังวะ ไม่ไหวแล้ว กันเวทกูต้องมาก่อนละเกมนี้ โอ้ โดน โดนไปสองแล้วไง แม่ง แม่งไม่ตายได้ไงวะ แม่งเฮ้ย เปิดก่อนได้ปูด โอ้โห เสีย เสียเลย เกมนี้ผมจะมาฝึก อ่า เปิดคาดการณ์การเคลื่อนที่ด้วยนะครับผม มาดิครับ มาดิ มาดิ มันจะรำแบบงื้องักหน่อยนะ ไอตอนแบบเราโยกไปแล้วมันสุด จังหวะสุด จังหวะโยกอ่ะ มันจะมีแบบช่วงแบบกระตุกกระตุกนะ เหมือนจะกระตุกนะ เนี่ย มันเสียอย่างหนึ่งเนี่ย แม่งชอบปาดอกทะลุเนี่ย เปิดคาดการณ์เนี่ย ไม่รู้มันเป็นโรคอะไรนะครับผม คนอื่นไม่รู้เป็นหรือเปล่านะ หรือเราอาจจะกดไม่ถูกจังหวะมันนะครับผม กดเร็วไปหรือกดช้าไปนะ คีปอยู่ใกล้ๆและตัวอยู่หลังคีปแม่งเอ้ยมาดิครับผม ยังไงยังไงจังหวะนี้มาเลยขอคืน ขอคืนครับผมเป็นไง แหม ต้นเกมโดนเยอะนะเดี๋ยวรอมีของก่อนนะครับผม แต่มันมีของมันก็น่าจะแรงนะเพราะว่าต้นเกมมันค่อนข้างจะแรงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็เป็นอะไรกับผมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิครับ เอาใครดีโอ้ โอ้ ไม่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 เราอย่าไปฟิกตามเดี๋ยวเสียฟรีนะครับเพราะว่า ulti เรายัง cooldown อยู่นะครับผมใจเย็นใจเย็นก่อน มันรำแบบงึกงักไงไม่รู้ผมรำไม่ค่อยเป็นเลยว่ะไม่ใช่ไม่เป็นไม่ใช่ไม่ค่อยเป็นนะ ไม่เป็นนี่ว่ะ เออ ผมเห็นคนอื่นเขาเปิดคาดกลางเขาลำผิวจังวะเอออย่าโอ้โหชิบหายแล้วกดเร็วไปหน่อย มาดิเออ อ้าวอ้าวอ้าวเหยิน โอ้ย อะไรวะ ผมว่าผมกด flicker นะสงสัยจะกดไม่โดนนะกาวจะปาดอก flicker นะครับผม เอ๊ะ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเรามาฝึก ฝึกไปในตัวนะครับผม แต่ว่า รู้สึกจะย่ำแย่ว่ะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงปิดคาดการณ์นะครับผมดูอย่างทรงแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวครับ เอาใหม่ หาจังหวะดีๆนะเผื่อได้ หรือมันต้องกด ทีเดียว แต่ส่วนใหญ่ผมจะกดสองทีไง skill สอง ผมไปดูช่องอื่นมาเขาบอกกดโจมตีปกติอ่าอย่างน้อยสองครั้งนะแล้วกดตี skill สองหนึ่งครั้งนะครับผม ลองแล้วไม่ได้ว่ะ มึงแต่เขาลำแบบไม่ยกนิ้วนะครับผมแต่ผมชอบลำแบบยกนิ้วนะ มาดิมา เฮ้ยมันหายตัวมันหายตัวได้อยู่ ได้อยู่นะแลกโอ้โหนึกว่าแลกกูนึกว่าจะแลกแล้วดีนะมีการเวทเล็กแม่ เราออกมงกุฎเวทเล็กมาก่อนมันก็ดีนะครับผมเพราะว่า มันบวกการเวทแล้วก็จะฟื้นฟูเลือดให้เรานะ ทำให้เราแบบตายยากนิดนึงนะครับผม เมื่อกี้นี้ถ้าผมไม่มีมงกุฎเวทเล็กผมน่าจะตายแล้วนะ มาจ้าเนี่ยมันมีอันติที่ว่าล่องหนนะครับผม คือมันจะได้เปรียบก็ตรงนั้นนะ เดี๋ยวผมจะออกเป็นหมัดเฮอร์คิวลิสนะครับผม เปิดไอตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน ถึกเหรออืมอืม ถึกเหรอถึกเหรอโอ้โหถึกจริงโอ้โหปลาดอกติดคีบแม่งเลย เสียเลย เอานี่ก็ได้ หายหายหายเยอะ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 อันติไม่มีอย่าห้าวนะครับผม จะเข้าต้องรออันติ cooldown กลับมาก่อนนะ เอา dark ครับเพื่อน เฮล ฮัลโหลเพื่อน ช่วยหน่อยฮัลโหลเฮ้ย โดนแล้วมั้งน่ะ อ๋ออ๋อโดนคีร่าแล้วมั้งน่ะ ต้องไปช่วยไหมเนี่ย ต้องไปช่วยกันนะครับผม ร้อยมาสอง มาดิครับผมมานี่ ไปไหนคีร่าไปไหนครับเฮ้ยโอ้โหเวรกรรมสวยแล้วไง สวยแล้วไง โอ้มันพุ่งมาหาคีบเฮ้ยโอ้ยนิ้วไปกดโดนปุ่มตีป้อมแม่งเอ้ยจบแล้วเกมโอ้เสียเลย มือแม่งผมไปโดนปุ่มตีคีบเฮ้ยเมื่อกี้โอ้ แม่งเอ้ย กะจะได้โชว์ โชว์อะไรไม่รู้เลยจะเยอะเยอะเยอะเอาใครก่อนเอาใครก่อนนี้เอาตัวนี้ก่อนเออตัวค้ำเอาตัวค้ำมาก่อน ไปไหนครับโอ้โห หึไปไหนตาม เฮ้ย เนี่ยมันมันโยกไม่ไปวะ หรือผมปล่อยอนาล็อกเร็วไปแล้วมันไม่เดินอ่ะ เอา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 สักตัวเออเอาสักตัวเออเอา เออ โอ้ ไม่ได้วะต้องปิดคาดการเคลื่อนที่แล้วว่า แม่งมันแลแบบมันเหมือน slow slow หน่อยนะจังหวะแบบ โยกไปหาดอกนะครับผมหลับทำไม่ได้วะ ทำไมคนอื่นก็ทำกันง่ายจังวะ เรื่องนิ้วผมมันไม่ไปแล้ว นิ้วผม กดช้าไปเหรอหรือยังไงวะ กดไม่เคยได้อะ ติดก็ติดแบบโอ้โหติดติดก็ติดแค่ครั้งเดียวนะเคยติดอยู่แต่ติดแค่ครั้งเดียวนะครับผมไม่ได้นะ เอานี่ก่อนแล้วกัน หนอนม่วงนะครับผม หนอนอ้วงพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์ ดูดูดูทรงไปมันก็คล้ายๆอยู่นะเออหนอนม่วง ตอนแรกผมก็ไม่คิดนะ แต่ถ้าไปเขาพูดปุ๊บผมคิดทันทีเลยเฮ้ยเออ พี่เอกเขาก็ไม่ธรรมดานะเขาคิดได้ไง ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็น Dark Slayer มังกรปกตินะ พอเขาพูดปุ๊บนี่โอ้โหใช่เลยและไอ้ยิงไอ้ตัว เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยแล้วไงสวยแล้วสวน สวนสวนนี่สวนไปโอ้โหเวทแรงแรงโอ้โหมันแรงโอ้โห โลเวทปุ๊บ ไม่ใช่โลเวทแตกปุ๊บตายปั๊บโอ้โหโอ้โหดู damage โอ้โห สุดยอด เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนวะ ไอตัวอะไรนะ ใบ บิ๊กแกน ตัวบิ๊กแกนอะไรน่ะ เขาเรียกอะไรปลาคาร์ฟอ่ะ <laughs> เออแล้วดูแล้วแล้วแม่งเหมือนด้วยนะแม่งเหมือนจริงนะเออ เกมนี้ มันทรมานจังวะ ไม่น่าไม่น่าเปิดคาดการณ์เลยวะ ตอนนี้ผมปิดแล้วนะไม่ได้แล้ววะไม่ไหว ลำไม่ได้วะเปิดอะ มาหน่อยเพื่อน มาหน่อย ยังไงคีล่า ยังไง ยังไง ใครไปวะน่ะ หวยสวย เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เอา Dark Slayer ก่อนนะครับเราจะได้แบบเล่นง่ายๆนะ แล้วเหมือนลิเลน่ามันจะมานะครับเปิดไปก่อนเลยแล้วกัน มาดิไม่ให้ครับผมตีต่อ สวย เวลาแบบเอ่อทีมตรงข้ามเขาจะมาลาดอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวังด้วยนะ ถ้ารับได้ก็รับไปก่อนนะครับแต่ว่าบางทีจังหวะที่เราเข้าไปรับเนี่ย เพื่อนก็อาจจะตามเรามานะแทนที่จะตีก๊อตก๊อตต่อไปนะครับผม อาจจะเสียตรงนี้ได้แล้วทีมตรงข้ามก็มาลาดได้นะ ประจำอะผมเจอประจำในแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น เราก็ต้องแบบ ต้องไวนิดนึงนะครับผมสมองต้องสั่งการไวนิดนึงว่าต้องทำอะไรนะครับ ที่สุดท้ายเดี๋ยวขึ้นเป็นก่อเกิดนะครับผมเดี๋ยวสลับกับแพลทินัมนะเซตเขียวรอไว้ก่อนนะ เกมนี้ออกไอเทมประมาณนี้นะครับ เน้น damage ไปก่อนนะผมจะไม่ออกเกาะสะท้อนนะ เพราะว่า เราไม่ค่อยเจอตัวกายภาพเท่าไหร่นะมีแค่สลิมนะครับผม สลิมนี้ก็ไม่ยังไม่ค่อยจะเจอเลยนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้มัน ไปอยู่ตรงไหนนะครับผม เอาแล้วก็ตุกอะไรวาร์ปอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อเน็ต ping ครับผม เกือบแล้วไง เน็ตแดงเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย โอ้โหเกมอุตส่าห์แบบ ได้เปรียบ นิดหน่อย อย่าค้างแบบนี้ใจคอไม่ดีเซิร์ฟเน่าทีไรแพ้ทุกทีเลยกลับมาทีปั๊มแตก ตีไปก่อนครับเฮ้ยจะปั๊บปั๊บใครมาใครมาครับสวัสดีจ้าเฮ้ยเจ้าปะเฮ้ยเอาสวยแตกอยู่ครับผม มาดิคีล่ามาดิ มามาดิเฮ้ยลานติมมาดิไหนวะ มาดิตี ตีสวยปาต่อเข้าหัวครับผมถอยก่อนครับจังหวะนี้ ถือว่าสวยงาม เฮ้ยอดูอินมาอดูอินมา เอาดูก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว เปิดเลยครับผมเอ้ยเฮ้ยอันตีไม่ถึงได้ไงอะตายหาแล้ว เฮ้ย มันบั๊กหรือเปล่าวะ ผมว่าอันตีโดนนะเมื่อกี้ระยะมันได้อยู่นะ อะไรวะโอ้ สวยแล้วไง สวยแล้วเหมือนจะโดนแล้วไงตอนนี้ late game นะครับผมตัวทีมข้างค่อนข้างจะมีของนะ ตอนนี้เริ่มเปิดก๊อตกันแล้วนะครับ แต่ผมติดสองตัวนี้อยู่อ่ะโอ้เรียบร้อยเสียก๊อตงานหยาบแล้ว งานหยาบแล้วไง อ้าวมีคนหลงอยู่ข้างหลังตายตายหนึ่งครับฟิกเกอร์เฮ้ยไม่โดนเหนียวอะไรวะเนี่ยโอ้โห อ๋อปาดอกไปไหนกู มาได้อยู่ครับผมผมยังได้อยู่ สวยแล้วคีล่ามาสวยแล้วไง สวยแล้วไง มีตังครับแต่ไม่เป็นไรน่าจะรอดอยู่เพราะว่าเพื่อนเรามาช่วยนะครับผมแต่ว่าตรงกลางป้อมยาแตกทิพหายแล้วครับผมแพ้แล้ว อ๋อ เฮ้ยแพ้ไหมวะ แพ้ไหม โอเคครับเทลกลับโอ้สลิม สลิมโอ้โหแม่ง มุมมองอย่างนี้แม่ง ผมไม่ค่อยถนัดว่ะผมโยกจอไม่ถนัดไง จริงๆเราสามารถโยกจอไปดูทีมตรงข้ามได้นะ แต่ว่าบ้านเรายังไม่จบว่ะ ผมคิดว่าแพ้แล้วเนี่ย เฮ้ย เอาว่ะ นี้ อย่าปล่อยให้เสียโอกาสอย่าให้ป้อมล่างแตกนะครับผมถ้าป้อมล่างแตกเมื่อไหร่นี่ บันเทิงแน่นอนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูจะกันยังไงวะเนี่ย ตัวนี้แม่งเลือดเยอะด้วย โอ้แล้วเพื่อนบวกขอเคลียร์คลิปก่อนวะเพื่อน มาดิ สวยมวยสายสวย อ่า ตายเกิดเลยตายไปหนึ่ง โอ้แล้วเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ยไอ้คลิปตัวนี้กูตีมา รอบที่สองแล้วเนี่ย โอ้ เกินไป โอ้โหเลือดมึงเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ ดู ดูดูเลือดมัน แต่ว่าเพื่อนเอาอะ เพื่อนเอาอะ ไอ้เกียร์แล้วเทล่างมาหากูด้วยชิบหายแล้วกูต้องถอยก่อนแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว เฮ้ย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  เทนอย่าเพิ่งเพื่อนเคลียร์คลิปอยู่ชิบหายแล้วคลิปม่วงมาโอเคคลิปม่วงตายครับตรงกลาง ไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนวะเฮ้ยโอ้ เฮ้ยฆ่าได้เนี่ย เอาได้เนี่ย เอาได้แล้วเนี่ยอืมเอาสลิมก่อนเลยกัน เอาสลิมก่อนเลยกันตายไหม ตายดิเฮ้ยเออเฮ้ย โอ้โหกดดาบไม่ทันแม่งเอ้ย โอเคครับเพื่อนเรายังเกิดขึ้นมาอยู่ทีมเขาหายหมดนะครับแต่ว่า โอ้ผมเสียดายว่ะ ลืมขายเคียว โมเดเคลียร์คีย์ไปสมองไม่ทำงานโอ้ เอาใหม่ครับ ตอนนี้ก็อสเลเยอร์ตัวที่สองกำลังจะเกิดนะ เราต้องทำอะไรสักอย่างนะครับผม เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วไง มาดิสวนพี่สวนน้องมาดิกูล่อสลิมก่อนเลยแล้วกัน flicker เข้าหัว เฮ้ยมัน โอ้โอ้เย่ โอ้เย่ไม่เป็นไรครับเรายังได้อยู่ถือว่าเรายังได้อยู่แต่ผมเกือบไปอยู่นะเฮ้ยจบได้นะ จบได้นะ ไปกันต่อครับผมเรายังมีก่อเกิดอยู่นะครับ ยังมีก่อเกิดอยู่นะ จบได้ครับ สี่หนึ่ง ทำไมจบไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับผม ไปเลยครับพี่เทนเดี๋ยวผมตามพี่เทนเองครับ ไปเลยครับผมพี่เทนลุย ตีบ้านแล้ว สวยครับพี่เทนเสิร์ฟสวยนะครับผมแบบนี้ปาดอกเข้าหัวอ้าว โอเคครับผมจบครับ โอ้เกือบแพ้ โอ้โห เอาทำทำไปเล่นมาเกือบแพ้อยู่นะเมื่อกี้ แม่ไอ้คีบม่วงเนี่ยอันตรายชิบหายเลย เป็นไปได้อย่าลืมการบ้าน นะครับผมเพราะว่ามันอันตรายนะครับ ถ้าปล่อยมันเดินมาถึงหน้าบ้านเนี่ยคุณต้องรีบกลับมาให้ไวนะเพราะว่ามันตีคีบเรานี่แป๊บเดียวแตกนะ รถถังคุณนี่แทบเหมือนไม่มีไม่มีเลือดอ่ะเหมือนคีบธรรมดา มันตีประมาณสามทีแตกนะครับผม เอ็ม วี พี เฉย damage แสนสี่รับ damage แสนห้า แต่ว่า ผมจะเลิกแล้วไอ้ไอ้คาดการเปิดคาดการณ์การเคลื่อนที่ไม่ไหวว่ะ ฝึกไงผมฝึกประจำนะฝึกก็ฝึกบ่อยนะแต่ว่าไม่ได้ว่ะ เออรำยังไงแม่งก็ไม่ได้ดูคนอื่นง่ายง่ายแหมว่าทำเองแม่งไม่เคยจะติดอ๋อ ก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม สำหรับวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุ๊กกู